คนผิดคิดกลับใจจงอภัยให้ด้วยเถิด อโหสิมิตเพิดย่อมประเสริฐบังเกิดคุณ ศัตรูคู่อาฆาตหันผูกญาติอาจเกื้อหนุน แนวทางอย่างละมุนใช้การุณลบขุ่นเคือง อภัยทานการผ่อนปรนเท่ากุศลบุญล้นปรี ใจกว้างต่างถ้อยทีคือวิถีผู้ดีงาม ยอมกันเสียบ้างก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง การยอมแพ้อาจหมายถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือการให้อภัย การให้อภัยดูเหมือนว่าเรายอมไม่ติดใจไม่เอาเรื่อง แล้วเขาจะได้กำเริบส่วนเราเสียเปรียบ ความจริงแล้วไม่ใช่ เรากำลังบำเพ็ญบารมีคืออภัยทานอันเป็นทานบารมีที่สูงส่ง การให้อภัยทาน อภัยทานคือการสละอารมณ์โกรธเป็นทานให้อภัยไม่จองเวรสละอารมณ์โกรธพยาบาทให้ขาดออกจากใจ เป็นการเจริญเมตตาพรหมวิหาร อภัยทานการยุติผลกรรมข้ามภพข้ามชาติ อภัยทานอันเป็นทานบารมีที่สูงส่ง การยอมแพ้อาจเป็นชัยชนะยิ่งใหญ่ข้ามภพข้ามชาติ การที่เราโกรธใครเราไม่ให้อภัยเขาหรือเราไม่ขออโหสิกรรมความโกรธนั้นจะเป็นกรรมหนักติดตัวคือติดใจเราไปยาวนานข้ามภพข้ามชาติแปลว่า ไม่ว่าเราจะไปเกิดภพใดชาติใด กรรมนั้นก็จะตามไปไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเราต้องให้อภัยแก่ผู้อื่น การให้อภัยไม่ใช่ยอมแพ้ไม่ใช่เสียเปรียบ ยอมกันเสียบ้างก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง การยอมแพ้อาจหมายถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือการให้อภัย การให้อภัยดูเหมือนว่าเรายอมไม่ติดใจไม่เอาเรื่องแล้วเขาจะได้กำเริบส่วนเรานั้นเสียเปรียบ ความจริงแล้วไม่ใช่เรากำลังบำเพ็ญบารมีคืออภัยทานอันเป็นทานบารมีที่สูงส่ง บางคนรักมากหลงมากเพราะเขาดีก็ปรารถนาพบกันทุกชาติ หรือต้องการพบกันอีก บางคนก็อธิษฐานไม่ขอพบขอเจอกันอีกและไม่ให้อภัย ผลของการไม่อภัย ก็เหมือนการผูกสิ่งที่เราไม่ชอบไว้กับตัวตลอดเวลาคล้ายๆผูกเวร จองเวรไม่มีที่สิ้นสุด การให้อภัยเป็นการฝึกจิต อบรมจิต เป็นการชำระใจ เป็นการยุติปัญหาต่างๆ เป็นการแสดงกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่การเสียหน้าหรือเสียรู้ ไม่ใช่การได้เปรียบเสียเปรียบ แต่เป็นการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจ เหมือนล้างภาชนะที่สกปรก ฉันนั้น การให้อภัยพูดง่ายแต่ทำยาก แม้จะยาก เพราะใจไม่อยากทำ ก็ต้องฝืนใจ เพราะเมตตาและการให้อภัย เป็นคุณประโยชน์แก่เรา เป็นความสงบร่มเย็นของเราเอง ไม่ใช่ของใครอื่น การให้อภัยจึงเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของผู้มีปัญญา เมื่อมีคนมาทำให้คุณเจ็บปวด ไม่ว่าจะทางร่างกายหรือด้านจิตใจ ความรู้สึกต่อมาก็คือโกรธแค้น และคิดว่าอยากทำให้คนคนนั้นเจ็บปวดเหมือนที่ทำกับคุณ ความคิดต่างๆแบบนี้แหละ ที่คอยบั่นทอนความสุขชีวิตคุณ ดังนั้น ก่อนที่จะปล่อยให้ความคิดทำลายชีวิตของคุณไปมากกว่านี้ คุณควรจะให้อภัย ซึ่งในวันนี้ก็มี 5 เหตุผลดีๆ มาอธิบายว่าทำไมคุณควรให้อภัยเขา ข้อที่ 1 ไม่คิดก็ไม่เจ็บ คงทำใจได้ยาก หากมีใครสักคนมาทำให้คุณเจ็บ แต่เชื่อเถอะว่าทางเดียวที่จะรักษาความเจ็บปวดเหล่านั้นได้ ก็คือการให้อภัย เพราะความโกรธหรือความแค้นที่เกิดขึ้น จะทำให้คุณเอาแต่คิดวนเวียน ถึงคนที่ทำให้คุณเจ็บ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งความคิดแบบนี้ มันก็เหมือนกับการตอกย้ำ ความช้ำให้เจ็บมากยิ่งขึ้น โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้เรื่อง หรือมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับคุณเลย และไม่ได้ทำให้เขาสำนึกผิดเลยสักนิด รู้แบบนี้แล้วจะหาเรื่องให้ตัวเองเจ็บอีกทำไม ปล่อยทุกอย่างทิ้งไป แล้วเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะ ข้อที่ 2 อย่าปล่อยให้เขามีอิทธิพลกับชีวิตคุณ ความโกรธหรือความแค้นไม่เพียงจะทำร้ายคุณเท่านั้น ยังเป็นการปล่อยให้อีกฝ่ายเข้ามามีอิทธิพลกับคุณด้วย เพราะเขาจะเป็นเหมือนเงาตามตัวคุณไปไม่มีวันสิ้นสุด หากปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อย จิตใจของคุณก็ยิ่งอ่อนไหวและเปราะบางมากขึ้น สุดท้ายแล้ว บาดแผลนั้นก็จะคงอยู่ไปตลอดชีวิต ซึ่งหากคุณคิดจะทำใจจริงๆ ก็ไม่ควรปล่อยให้ตัวเองเจ็บอยู่แบบนี้ ฉะนั้นก็ให้อภัยเขาซะ ทุกอย่างก็จะจบ ข้อที่ 3 กำจัดความคิดแย่ๆออกไปซะ อย่างที่รู้ๆกันว่า ความคิดนั้นมีผลต่อจิตใจและร่างกายของคุณ ยิ่งคุณคิดในแง่ลบมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลร้ายต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายของคุณมากเท่านั้น เพราะความคิดในเชิงลบ นอกจากจะทำให้คุณรู้สึกเครียด หรือเกิดความกังวลใจแล้ว ยังทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ หดหู่อีกด้วย บางคนอาจถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยก็มี หากคุณพอใจจะเป็นแบบนั้น ก็ไม่มีใครว่า แต่มันคุ้มแล้วหรือที่จะปล่อยให้คนคนเดียวทำร้ายชีวิตของคุณทั้งชีวิต ข้อที่ 4 คนเราผิดพลาดกันได้ คนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นทุกคนจึงมีข้อดีและข้อด้อยของตัวเอง หากเขาทำให้คุณเจ็บปวด ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาทำผิดสักหน่อย เพียงแค่เขาทำไปตามความคิดเขา ซึ่งความคิดนั้นไปขัดแย้งกับความคิดของคุณเท่านั้นเอง ดังนั้นจงเก็บความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียนให้กับคุณ เก็บสิ่งดีๆเอาไว้ ส่วนเรื่องร้ายๆ ก็จำไว้เป็นบทเรียน จะได้ไม่ทำให้คนอื่นเจ็บ และตัวเองเจ็บเป็นครั้งที่สอง ข้อที่ 5 การให้อภัยคือความสุข บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้อภัย ทั้งๆที่เขาทำให้เราเจ็บ เขาสมควรได้รับการลงโทษ หรือเจ็บปวดบ้างสิ ถึงจะสาสมกับสิ่งที่เขาทำ จริงๆแล้ว คุณไม่ต้องไปก้าวก่ายชีวิตของเขาหรอก ในเมื่อเขาเลือกที่จะทำแล้ว ก็ไม่สามารถจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ตอนนี้ ก็คือการให้อภัยเขา แล้วกลับมาดูแลตัวเอง เพื่อก้าวต่อไป หากคุณให้อภัยได้แล้ว คุณก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง ไม่มีใครอยากจะเจอกับความเจ็บปวด แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือความโกรธแค้น สิ่งนี้เองที่ทำให้ชีวิตของคุณไม่เป็นสุข วิธีง่ายๆที่จะใช้จัดการกับมัน ก็คือการให้อภัย คำเดียวสั้นๆ แต่สามารถเอาชนะได้ทุกสิ่ง ถึงแม้คุณไม่ชนะฝ่ายตรงข้าม แต่คุณก็ชนะใจตัวเอง ซึ่งถือว่าเป็นชัยชนะที่แท้จริง อีกอย่าง การให้อภัยทานเป็นสิ่งที่เป็นกุศล และถือเป็นทานอย่างหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องการให้อภัย ในขณะที่ประทับนั่งสนทนาอยู่กับพระสาวกทั้งหลายอยู่นั้น ได้ถูกชายผู้หนึ่งเดินมาบ้วนน้ำลาย รดลงที่พระพักตร์ พระองค์ได้ใช้พระหัตถ์ลูบน้ำลายออกจากพระพักตร์แล้วตรัสกับชายผู้นั้นว่า อะไรอีกล่ะ ท่านต้องการพูดอะไรต่อไปหรือ ชายผู้นั้นมีความประหลาดใจเล็กน้อย เพราะตัวเขาเองไม่เคยคาดคิดว่าเมื่อมีคนมาบ้วนน้ำลายรดหน้าของใครแล้ว บุคคลผู้นั้นจะถามว่า อะไรอีกหรือ ท่านต้องการจะพูดอะไรต่อไปหรือ เขาเคยประณามใครต่อใครมามากมาย และคนเหล่านั้นล้วนแต่โกรธและแสดงปฏิกิริยาตอบโต้ออกมาทั้งนั้น หรือหากคนเหล่านั้นเป็นคนขลาด และเป็นคนอ่อนแอ พวกเขาก็จะได้แต่ยิ้ม และพยายามจะไม่เอาเรื่องด้วย แต่พระพุทธเจ้ากลับไม่เหมือนคนเหล่านั้นแม้สักคน พระองค์ไม่ได้แสดงความโกรธ และไม่แสดงปฏิกิริยาตอบโต้ทางใดทางหนึ่งออกมา อีกทั้งพระองค์ก็มิได้แสดงความขลาดกลัวออกมาแต่อย่างใดด้วย เพียงแต่พระองค์ตรัสออกมาว่า อะไรอีกหรือ พระองค์มิได้มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆออกมา พระสาวกทั้งหลายของพระพุทธเจ้าต่างมีความโกรธและได้แสดงปฏิกิริยาออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอานนท์ผู้ใกล้ชิดที่สุดของพระองค์ ในฐานะพุทธอุปถากได้กล่าวว่ามันเป็นการกระทำที่มากเกินไป ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่สามารถอดทนได้ เขาจะต้องถูกลงโทษจากการกระทำครั้งนี้ มิฉะนั้นแล้วทุกคนก็จะมาทำอย่างนี้อีก พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า เธอจงเงียบเถิด เขาไม่ได้ล่วงละเมิดเรา เธอต่างหากที่ล่วงละเมิดเรา เขาเป็นคนใหม่ เป็นคนแปลกหน้า เขาจะต้องได้ยินบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับเรามาจากผู้อื่น ว่าเราเป็นคนไม่มีศาสนา เป็นบุคคลอันตราย เป็นบุคคลทำร้ายผู้อื่น เป็นนักปฏิวัติ และเป็นบุคคลล้มละลาย เขาจึงมีความคิดที่ไม่ดีต่อเรา เขาไม่ได้บ้วนน้ำลายรดเรา เขาบ้วนน้ำลายรดความเห็นผิดของเขา เขาบ้วนน้ำลายรดแนวความคิดของเขาเกี่ยวกับเรา เพราะว่าเขาไม่รู้จักเราเลย ดังนั้นเขาจะบ้วนน้ำลายรดเราได้อย่างไร หากเธอคิดเรื่องนี้ให้ลุ่มลึก ก็จะเห็นว่า พระพุทธองค์ตรัส เขาบ้วนน้ำลายรดใจของเขา เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย และเราก็เห็นว่า ชายผู้นี้น่าสงสาร คนนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างที่อยากจะพูด เพราะว่าการบ้วนน้ำลายนี้เป็นวิธีการพูดอย่างหนึ่ง จะมีบางขณะที่คนเรามีความรู้สึกว่า ภาษาใช้การไม่ได้ ในช่วงที่เกิดความรักมากๆ ในเวลาที่เกิดความโกรธมากๆ ในเวลาเกิดความเกลียดชังมากๆ และในเวลาสวดมนต์ จะมีบางขณะเมื่อภาษาใช้การไม่ได้ เมื่อบุคคลต้องการจะทำบางสิ่งบางอย่าง ในเวลาที่โกรธจัด ในเวลาเกรี้ยวกราดจัด ในเวลาทุบตีคนอื่น ในเวลาที่บ้วนน้ำลายรดคนอื่น ในเวลาที่กำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เราเข้าใจเขาดี เขาต้องอยากจะพูดอะไรบางอย่างเป็นแน่ เราจึงถามออกไปว่า อะไรอีกล่ะ ชายผู้นั้นเมื่อได้ยินคำสนทนา ก็มีความประหลาดใจมากยิ่งขึ้น และพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับเหล่าสาวกต่อไปว่า เราถูกพวกเธอละเมิดยิ่งกว่า เพราะเธอทั้งหลายรู้จักเรา และพวกเธอได้อยู่กับเรามาเป็นเวลาหลายปี แต่ยังคงแสดงปฏิกิริยาออกมา ชายผู้นั้นเกิดความประหลาดใจ และเกิดความสับสนในใจ และได้เดินทางกลับบ้านไป เมื่อถึงบ้านแล้ว เขานอนไม่หลับทั้งคืน เพราะเอาแต่ครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างเขากับพระพุทธเจ้า เขาไม่สามารถอธิบายให้ตนเองเข้าใจ ว่าอะไรเกิดขึ้น เขาได้แต่นอนตัวสั่นอยู่กับที่นอน เพราะเขาไม่เคยประสบกับเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน ในเช้าวันรุ่งขึ้น ชายผู้นั้นก็ได้กลับไปหาพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เขาได้ก้มกายลงแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าได้ตรัสถามเขาอีกว่า อะไรอีกหรือ พระองค์ทรงทราบว่าเขาต้องการจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่สามารถจะใช้ภาษาพูดออกมาได้ เขาจึงใช้วิธีก้มลงแทบพระบาทของพระองค์ เพราะไม่สามารถใช้ภาษาพูดสื่อสารออกมาได้ พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอจงดูชายผู้นี้ เขามาหาเราอีกครั้งหนึ่ง เขากำลังจะพูดบางสิ่งบางอย่าง ชายผู้นี้กำลังอยู่ในอารมณ์เศร้าเสียใจ ชายผู้นั้นเหลือบขึ้นไปมองพระศาสดา แล้วกล่าวขึ้นว่า ขอได้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ให้อภัยอะไร เราไม่ใช่บุคคลคนเดียวกับที่ท่านได้เคยกระทำกับเขาเมื่อวานนี้ น้ำในแม่น้ำคงคาย่อมจะไหลไปเรื่อย ไม่เคยย้อนกลับมา เป็นน้ำเดิมในแม่น้ำคงคาได้อีก ทุกคนก็เหมือนกับน้ำในแม่น้ำคงคา คนที่ท่านเคยบ้วนน้ำรด เดี๋ยวนี้ไม่มีอีกแล้ว แม้ว่าเราจะเหมือนบุคคลผู้นั้น แต่เราก็ไม่ใช่คนเดียวกับบุคคลผู้นั้น เพราะเวลาได้ผ่านไปแล้วถึง 24 ชั่วโมง เปรียบเหมือนสายน้ำของแม่น้ำคงคาที่ไหลไปแล้ว ไม่หวนกลับคืนกลับมาได้ใหม่ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถให้อภัยแก่ท่านได้ เพราะเราไม่มีจิตพยาบาทในตัวท่าน ท่านเองก็เป็นบุคคลคนใหม่ และเราก็เห็นว่าท่านไม่ได้เป็นบุคคลคนเดียวกับเมื่อวานนี้ เพราะบุคคลผู้นั้นมีความโกรธและบ้วนน้ำลายรดเรา แต่ขณะนี้ท่านก้มลงแทบเท้าของเรา เอามือมาสัมผัสที่เท้าของเรา ท่านจะเป็นบุคคลเดียวกับเมื่อวานนี้ได้อย่างไร ขณะนี้ท่านไม่ได้เป็นบุคคลผู้นั้นเสียแล้ว ดังนั้นขอท่านจงลืมเสียเถิด บุคคลสองคน คือบุคคลผู้บ้วนน้ำลาย และบุคคลที่ถูกบ้วนน้ำลายรด ทั้งสองคนนั้น เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ท่านจงเข้ามาใกล้ๆ เราจะพูดอะไรบางอย่างกับท่าน